ดีครับวันนี้ผมจะมาให้ชมนะครับขุนแผนทรงพลใหญ่วัดบ้านกลางนะครับ อันนี้เนื้อไม้กาฝากรักนะครับ ผมนี่ อันนี้เลี่ยมเดิมๆนะครับ ผม นี่ครับด้านหลังก็จะฝังเหรียญสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ นี่ ครับสำหรับขุนแผนรุ่นนี้นะครับ ออกในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ครับสำหรับขุนแผนรุ่นนี้นะครับ พิธีพุทธาภิเษกใหญ่ถึงสามวาระเลยนะครับ โดยมีเกจิร่วมเสกนี่หลายท่านเลยนะครับ เช่นหลวงพ่อฟูวัดบางสมัคร พระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่ หลวงพ่อสมชายวัดปริยวาส หลวงพ่อวัดวิทยาวัดหนองดง เจ้าคุณเชิดวัดสุทัศน์ และเกจิอีกหลายท่านนะครับ ส่วนชนวนมวลสารนี่ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ ได้แก่ไม้กาฝากรักตายพาย ขุนแผนพายกุมารทองหลวงปู่ทิม พระกุวัดบ้านกลางที่แตกหักนะครับ พระกุบางขุนพรหมนะครับ วัดใหญ่ชัยมงคล ชานหมากพ่อท่านคล้ายนะครับและเครือเถาหลง หมากทุยหลวงปู่เอี่ยม และว่านอีกร้อยแปดชนิดนะครับ อันนี้หายากเลยนะครับขุนแผนรุ่นนี้นะครับ ผมสร้างน้อยนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ ผมปัจจุบันนี่เล่นหากันหลายพันนะครับ นี่ อันนี้ของดีเลยนะครับ ผม ถ้าใครเจอนี่ต้องเก็บเลยนะครับ ผม นี่แหละครับ ผมขุนแผน บ้านกลางนะครับ ผมสุพรรณบุรีนะครับ ขอบคุณครับ